สวัสดีครับ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทยเกียรติเพชร SK Super Fight เสาร์ที่ 21 ธันวาคมโดย Hongdangsurin มวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight จัดโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชรโปรโมเตอร์อูดอุดร สดจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อย 14:30 นาทีทุกวันเสาร์นะ ทาง PPTV 36 ทั้ง 4 คู่ในวันนี้หงแดงมองว่าเบียดคู่ขี้สูสีนะ วันนี้มาพร้อมคอมเมนต์เด็ด เสิร์ฟส่งตรงถึง FC เหมือนเดิม ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ มาที่คู่หนึ่งเจอกันที่พิกัดน้ำหนัก 100 ปอนด์ทีมผ้าเบรกคอมแพควันนี้ปะทะกล้ารบลูกนเรศวรไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 1 เปิดรายการด้วยมวยรุ่นเล็ก ทีมผ้าเบรกคอมแพคพบกับกล้ารบลูกนเรศวร ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 100 ปอนด์ ทีมผ้าเบรกคอมแพคขึ้นชกครั้งหลังสุดในศึกมวยไทย เกียรติเพชรกับสอพิฆาตเทพภาคิน เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมาทีมผ้าเบรกคอมแพคเป็นฝ่ายชนะน็อกในยกที่ 1 ทางด้านคู่ชกกล้ารบลูกนเรศวร ครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 4 ลูกชายนุกปราณบุรี เมื่อวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมาที่เวทีมวยช่องเจ็ดสี ทราบข้อมูลของนักมวยคู่นี้กันแล้ว คุณหงแดงว่าไงครับ
ทั้งคู่นะเป็นมวยขวาทีมเนี่ยเปิดเกมแข้งขวาหมัดขวาศอกคม ถือว่าเป็นขาแรกขาลุย ขณะที่กล้ารบเนี่ยกล้ารบครบเครื่องนะซ้ายหน้าจัดจ้านแข้งขวาดี ออกไปทางฝีมือขวางหน้าแทงในเหนียวแน่น มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่ทีมผ้าเบรกคอมแพคเปิดเกมขาแรกขาลุย มองว่าแกร่งกว่า วันนี้จะเบียดเฉือนชนะกล้ารบลูกนเรศวร สนุกชอบกด Subscribe กดติดตามไม่มีมวยหูเป็นตัวช่วยหงแดงแนะนำมวยหูตีหมอชิดมวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหูถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่คู่2ถือว่าเป็นคู่2ที่น่าดูมากๆเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินปะทะยอดเปรมชัยเกียรติประภาส107ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 2 เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินพบกับยอดเปรมชัยเกียรติประภาสชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 107 ปอนด์ เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินอายุ 16 ปี 165 เซนติเมตร จากจังหวัดบุรีรัมย์สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุดฟอร์มร้อนแรงสุดๆชนะรวดทั้ง 3 ครั้ง ชนะน็อกยก 2 พยัคฆ์เมคาสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝน ชนะคะแนนก้องสนั่นสอเทียนโพและครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 2 สิงขอนสมนพิชิต ทางด้านคู่ชกยอดเปรมชัยเกียรติประภาสอายุ 16 ปี 165 เซนติเมตร จากจังหวัดตรัง สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุดฟอร์มร้อนแรงสุดๆเช่นกัน ชนะรวดทั้ง 3 ครั้ง ชนะน็อกยก 2 ใจถึงปอสันติ ชนะน็อกยก 2 มงคลชัยสิทธิ์อุดมชัย และครั้งหลังสุดชนะคะแนนอดัมสอเดชพันธ์ ฟอร์มการชกของทั้งคู่สดพอๆกัน 3 ครั้งหลังชนะรวดทั้ง 3 ครั้ง สดกับสดมาเจอกันผลจะเป็นอย่างไรไปฟังคุณหงแดงกันครับ
ขวาด้วยกันทั้งคู่นะเพชรนิพนธ์เนี่ยขวาเปิดเกมนอกนี่มีแข้งขวาหมัดขวาศอกขณะที่ในนี่แกร่งทั่วแผ่นส่วนยอดเปรมชัยเนี่ยในเหนียวแน่นแข้งขวาดีเกมเดือดนะขาแรกขาลุย มวยคู่นี้เป็นการดวลกันของนักสู้ที่มีอาวุธใกล้เคียงกันมากๆอีสานก็ต้องเพชรนิพนธ์ขณะที่ยอดเปรมชัยเนี่ยใต้โอ้โหใต้ฝนตกหนักซ้อมดีหรือไม่ขณะที่อีสานนาทีนี้หนาวชิวๆมวยวันนี้นะหงแดงชอบไปที่เพชรนิพนธ์ชอบไปที่ เข่าแหลมแทงเจ็บดูว่าเจอมวยเบอร์ดีๆมาเยอะกว่าเก๋ากว่าวันนี้เบียดชนเบียดชนจะเบียดเฉือนชนะนักมวยฟอร์มแกร่งอย่างยอดเปรมชัยเกียรติประภาสเบียดเบียดชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาที่รองคู่เอกถือว่าเป็นรองคู่เอกที่น่าดูมากๆนะเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์วันนี้เจอยอดนาทีประดุงชัยมวยไทยยิม113ไปดูซิว่าทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 3 เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์พบกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 113 ปอนด์ เด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ อายุ 17 ปี 163 เซนติเมตร จากจังหวัดสงขลา ฟอร์มการชก 3 ครั้งหลังไม่ดีเลยแพ้รวดทั้ง 3 ครั้ง แพ้คะแนนแดนพิชิตเฟียสปตุม แพ้คะแนนเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนปลายฟ้าสอแสงชัย ทางด้านคู่ชกยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม อายุ 16 ปี 168 เซนติเมตร จากจังหวัดสุโขทัย สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนโชคพิชิตโชติบางแสน แพ้น็อกยก 4 เป็กปตททองทวี และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาว ทราบข้อมูลของนักมวยทั้งคู่กันแล้ว คุณหงแดงจะมีความคิดเห็นอย่างไรไปฟังกันครับ
เด่นมีชัยเนี่ยจังหวะฝีมือนะแข้งซ้ายดีนะเป็นมวยซ้ายศอกคมพริ้วเข่าในเหนียวแน่นถือว่าหลากหลายนะออกทรงจังหวะฝีมือขณะที่ยอดนาทีเนี่ยเห็นแล้วนะถ่ายทอดทางช่อง7บ่อยมากเป็นมวยขวาแข้งขวาเข้าออกรวดเร็วสมองมวยหลักเหลี่ยม IQ ดีมากๆจังหวะฝีมือสเต็ปการออกอาวุธเบสิกมวยนี่ดูดี มวยคู่นี้นะฝีมือชนฝีมือเด่นสยามเนี่ยซ้ายขณะที่ยอดนาทีนี่ขวาวันนี้หงแดงชอบไปที่เด่นสยามมองว่าเก๋ากว่านะกระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยดูดีกว่าวันนี้เด่นสยามซ้ายได้เปรียบออกก่อนได้เปรียบนอกใต้ในดีในมองว่าแกร่งกว่าวันนี้เด่นสยามจะเบียดเฉือนชนะยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิม สนุกมาที่คู่เอกเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นวันนี้ปะทะสิงห์อุบลออุดร133ถ้าบอกว่าเพชรพลังชัยทุกคนอาจจะไม่รู้จักแต่ถ้าพูดถึงว่าเพชรดำพอเจริญแพทย์ทุกคนจะถึงบางอ้อ ไปดูทั้งคู่เป็นใครมาจากไหนฟอร์มล่าสุดเป็นยังไง
คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นพบกับสิงห์อุบลออุดอุดร ชกกันที่พิกัดน้ำหนัก 135 ปอนด์ เพชรพลังชัยพอหอมกลิ่น อายุ 25 ปี 177 เซนติเมตรจากจังหวัดชลบุรี สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด ชนะคะแนนมหามงคลมูกออนเชียงใหม่ แพ้น็อกยก 3 ไทยสจปิกอุทัย และครั้งหลังสุดแพ้คะแนนยอดวิทยาเพชรชมพู ทางด้านคู่ชกสิงห์อุบลออุดอุดร อายุ 19 ปี 180 เซนติเมตร จากจังหวัดอุบลราชธานี สถิติการขึ้นชก 3 ครั้งหลังสุด แพ้คะแนนวุฒิเดชทีเด็ด 99 ชนะคะแนนยอดเพชรเพชรพระพรหมคุณมวยไทย และครั้งหลังสุดชนะน็อกยก 4 สิทธิศักดิ์สประสบโชค ทราบข้อมูลของนักมวยทั้งคู่กันแล้วคุณหงแดงมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่เอกเสาร์นี้ไปฟังทีเด็ดกันครับ
เพชรพลังชัยนี่ขวานะจังหวะฝีมือรุกรับได้แข้งขวาหมัดขวาสรีระรูปร่างดีขวางหน้าแทงทำได้ดีแข้งขวาถือว่าเป็นทีเด็ดขณะที่สิงห์อุบลนี่ขวาเหมือนกันนะแข้งขวาหมัดขวา ในเนี่ยของสิงห์อุบลถือว่าเป็นทีเด็ดวันนี้ฝีมือเจอใน วันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์อุบลนะชอบไปที่การยืนระยะชอบไปที่เข่าในขาแรกขาลุยสรีระรูปร่างดีวันนี้เบียดบทเบียดบท สิงห์ดำไม่ใช่เพชรพลังชัยเหี่ยวไหมถ้าเกิดว่าเพชรพลังชัยเหี่ยวเนี่ยเสร็จแต่ถ้าเกิดไม่เหี่ยวมองว่าคู่นี้เบียดคู่ขี้สูสีวันนี้หงแดงชอบไปที่สิงห์อุบลนะซื้อไปที่เข่าในวันนี้สิงห์อุบลจะเบียดเฉือนนะเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นเบียดเบียดชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์มาดูมวยรักมวยชอบชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เพชรมงคลป้อมงคลอินชอบไปที่ขาแรกขาลุยผ่านมวยเบอร์ดีๆมาเยอะเก๋าเกมกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะยอดเปรมชัยเกียรติประภาสสนุกชอบ2ชอบไปที่เด่นสยามเลียมธนวัฒน์วันนี้มองว่าเด่นสยามเก๋าเกมกว่าวันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะดาวรุ่งพุ่งแดงอย่างยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมสนุกนี่คือชอบ2ส่วนชอบ3หงแดงชอบมาที่สิงห์อุบลออุดรซื้อไปที่เข่าในมองว่าเข่าในดูดีกว่ายืนระยะดูดีกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรพลังชัยพอหอมกลิ่นเบียดเบียดนี่คือชอบ3ส่วนชอบ4วันนี้ชี้ไปที่ทีมผ้าเบรกคอมแพคชอบขาแรกขาลุยเดินเบียดเดินชนวันนี้ทีมจะเบียดเฉือนกล้าลบลูกนเรศวรสนุกนี่คือมวยไทยเกียรติเพชร SKS Super Fight เสาร์ที่ 21 ธันวาคมโดย Hongdangsurin วันนี้หมดเวลาหมดขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ